เสร็จแล้วค่ะอาหารเช้าของคุณลุงก่อนไปโรงพยาบาลค่ะ
Der.
ตอนเช้าก็จะมีนมแก้วหนึ่งค่ะ เพราะว่าแกจะต้องทานอาหาร ส่วนน้ำนี้แกจะเอาไปทานยาค่ะ กาแฟแก้วที่สองค่ะ เพราะว่าดื่มสองแก้วตอนเช้าค่ะ
Fører nede, eller?
Er den helt oppe bak? Eller er det sånn? Altså
Men hvordan fører du det? Du må tråkke ned selv. Du må føre det selv. Jeg kan ikke se.
Nei, greit. Men det er, det er ikke noe krøll på hælkappa.
Mm.
Ikke, ikke, ikke ta så hardt.
Oi, her. Ah, ja, ok, det var det jeg tenkte på også.
Da kan du bruke den der.
Det kommer ikke opp, vet du.
Nei. Sånn.
Bedre?
Ja. Men ikke, du trenger ikke knyte noe hardt. Bare, bare knyte igjen.
Ja. Mm.
Litt grann grønt.
Sånn. ใส่เสื้อผ้าก่อนไปก่อน โอ้ยใส่เสื้อผ้าก่อนไปก่อนค่ะ Vil du ha kåpe?
Jeg drar jakken på meg.
Ja. หิมะค่ะ วันนี้หิมะตก โอ้ยไว้ถ้าพวกหัน Ja. Heisen.
Kommer jeg inn nå?
Det er litt seigt i bakgrunnen.
Ikke du bare løfter litt igjen.
Helt inn. Sånn!
Ikke sant nå?
Eh, det går ikke det.
Ok.
Ja, nå. Jeg går og hente telefonen, ok? Åh, pass på det. Jeg er redd for. Hæ? Det smeller altså. Nei, det går ikke. Sånn. Oi. หิมะตกวันที่จะไปโรงพยาบาลพอดีเลยค่ะ ชมหิมะใหม่ไปด้วยค่ะ หิมะใหม่วันนี้ หิมะเก่ามันไปแล้ว ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ แต่มันแอบอยู่ใต้หิมะใหม่ ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม ตอนที่กำลังไปโรงพยาบาลค่ะ ไปส่งคุณลุงที่โรงพยาบาลนะคะ เนี่ย มันเยอะจังเลยเอ้ย เพิ่งจะตกไปปล่อยเมื่อตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เริ่ม ลงมาอีกแล้วค่ะ ขาวเต็มเลย มันสวยดีนะคะ ชอบหิมะ หิมะเก่ายังไม่หมดเลย หิมะใหม่ก็มา แต่หมดมันยังไม่หมดหรอกค่ะ
Sjuende etasje med fysioterapi.
โอเค
Kan vi gå ut der?
บินฝรั่ง Så nå må vi ha.
Det er gå i snøen.
Ja.
Jeg er fornøyd med.
Fordi det er to biler.
Dette skjønner jeg ikke hvordan jeg skal få til den. Skal jeg ha beinet helt inn der? Det jeg må langt.
Du må komme litt ut, ja, sånn, ja. Enda lenger, lenger ut.
Jeg må Hæ?
Ja. Uh,
Få den andre.
Nei, du har den. Uh,
Dette var ikke lett, vet du.
ฮะ
Dette var ikke så lett. Det var ikke så lett, altså, Penn.
Fordi det um
Jeg veit ikke, Penn. Dette går til helvete.
Nei, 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 nei.
แกมีปัญหาขึ้นฟุตบาทเล็กนิดเดียวเองแต่แกขึ้นไม่ได้ค่ะ แต่แม่เพ็ญก็เข้าใจค่ะว่าแกปวดและแกกลัว แกน่ะกลัวมากเลยแม่เพ็ญจะเอาแกเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ ข้างในตรงหน้าประตูแกจะนั่งรอที่รถเข็น แล้วแม่เพ็ญก็จะเอารถไปจอดค่ะ พอจอดเสร็จแล้วก็จะได้กลับมาหาแก แต่ตอนนี้แกขยับขาไม่ได้เลยแม่เพ็ญก็ บอกว่า <laughs> ให้เกาะหลังแม่เพ็ญ แกบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ แกต้องย้อนกลับไป นั่งเบาะอีกนิดนึงแล้วก็เอาขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมาบนฟุตบาท ทีนี้แกก็ขึ้นได้แล้วค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาบนฟุตบาทได้แล้วค่ะ
Jeg skal bli med deg. ที่จอดรถหายากมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วเวลาหิมะมานี่ยิ่งหาที่จอดยาก เพราะว่ามันกินถนนค่ะ มันใช้ที่กว้างกว่าปกติ จ่ายที่จอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปหาคุณลุง นี่แหละค่ะหน้าหนาว มันลำบาก ในช่วง ช่วงหิมะตกถนนลื่น แล้วก็ใน เวลาเดียวกันที่เรา คือมันไม่ไม่พอดีอะค่ะ คุณลุงเดินยาก เมื่อกี้ใส่รองเท้า ผ้าใบมาแล้วมันลื่น มันจะเหยียบหิมะไม่ได้ค่ะ แต่ทีนี้แกใส่รองเท้าอื่นไม่ได้ เพราะว่ามันคับมันมันแข็ง มีรองเท้าผ้าใบที่ส้นนุ่มนิดนึง แต่ก็ต้องใส่แล้วค่ะ แกบอกว่าให้เข้าไปข้างในด้วย เมื่อกี้นี่เข็นรถ ออกมาให้แกเป็นรถเข็น ให้แกนั่งรอ แม่เพ็ญก็เลยไปจอดรถแล้วก็กลับมา ปกตินี้ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปด้วย แต่ว่าครั้งนี้แม่เพ็ญต้องขึ้นไปด้วยค่ะ นั่งหันหลังให้รอไม่เห็น <laughs> Yes
Yes,
ฮะ
Ja, kom igjen, da.
เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วค่ะกำลังนั่งรอคุณหมอ รอแป๊บนึงค่ะ ดีนะคะที่มีโทรศัพท์ เพราะว่ามาโรงพยาบาลมีแต่การรอคอยรอคอย มีโทรศัพท์ที่ทำให้ไม่เหงา
สมัยใหม่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ ห้ามเปิดโทรศัพท์ในโรงพยาบาล เพราะว่ามันสะเทือน การ คือ Data เขาอะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีเน็ตฟรีนะคะ ทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันดีขึ้น มันทันสมัย ทันสมัยขึ้น ใช้โทรศัพท์มือถือได้ เมื่อก่อนนี้ ป้ายปิดหน้าประตูเลยค่ะ ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ มาห้องหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แผลแก ครั้งแรก แกจะมาตัดไหมด้วยค่ะวันนี้
Sånn. Beina et øyeblikk, ikke sitte deg, den andre veien. Sånn.
Mm.
Ah, vent litt, vent litt. Du, out for sånn. Nå, bra. Ja. Ja. Sånn. Så. Kan beina hvile, beina det de fører for.
Det er ikke så lett, det
Det, det går ikke. Kort tur. Går bra.
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ให้คุณลุงนั่งรออยู่ที่รถเข็น หน้าประตูค่ะ แม่เพ็ญก็จะไปรับรถ มาจอดที่หน้าโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ไปรับแกออกมา เพราะว่าแกจะเดินไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูหิมะค่ะ หิมะตกพอดีเลยวันนี้ แล้วก็จะตกเยอะด้วย พอตกแล้วก็ มีแต่ปัญหาเกี่ยวกับความลื่น มันสวยก็จริง แต่ว่ามีปัญหาในการ หาที่จอดยากค่ะ มันกินที่หิมะมันออกมาข้างนอก แล้วเวลาเข้ามาไถหิมะออกก็ ไถยาก หูยนี่ขาวโพลนเต็มเลย เดินหารถนะคะ แม่เพิ่น ถ่ายให้ชมหลังคารถ เนี่ยแม่เพ็ญเดินไม่เก่งแล้วค่ะ ทุกวันนี้มัน ไม่เหมือนก่อน เราแก่ตัวไปแล้วก็กลัวเนาะ เดินแบบกลัวๆยิ่งกลัวก็ยิ่ง ดูเหมือนจะจะลื่น โอ้ยเนี่ยค่ะ เพื่อนๆทุกคนนี่นี่หิมะนี่ เนี่ย ต้องจำด้วยนะคะว่ารถจอดอยู่ตรงไหนตรงไหนไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นรถ มองไม่เห็นรถของเรา <laughs> มาก็มากวาดหิมะออกค่ะ ถ้าจำที่ไม่ได้ก็เดินหานั่นแหละ แต่ไม่เป็นเจอ <laughs> เนี่ยออกง่ายอยู่ แต่ถ้าอากาศเย็น แล้วมันจะเอาออกยากมากเลย อันนี้เป็นเป็นหิมะที่หนักนะคะ หิมะหนัก แต่ถ้าเป็น เป็นหิมะเบานี่มันก็จะเบา เออพูดแปลกจริง นี่แหละคนไหน เขาไม่มีอู่จอดข้างในนะคะ ก็จะทำอย่างนี้ <laughs> คนไม่มีที่จอดกันเขารอจอดรถ โอเคค่ะไปค่ะแม่เพนก็กำลังจะกลับรถไปหาคุณลุง คือจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งถ้าเกิดว่าไปทางเดียวกันไม่ได้ เพราะว่ามันวันเว นี่ก็คือเส้นทางไปโรงพยาบาลไปรับคุณลุงค่ะ ส่งก็ไปรับแท็กซี่บริการที่หน้าโรงพยาบาล เยอะมากเลยค่ะ คนป่วยนี่เยอะจริงๆ เนี่ยรถไถ เห็นรถไถไหมคะเพื่อนๆนะโป๊นี่นี่นี่อยู่ด้านซ้ายมือ เขารถเกตหิมะอ่ะไปรับคุณลุงค่ะ นั่งรอ <laughs>
Ikke skjønner.
Skikkelig rolig.
Mm.
Rolig. Rolig nå.
แม่เพ็ญบอกว่าให้ขยับตูดลงช้าๆ อย่าใจร้อน กลัวจะนั่งผิดกลัวแกจะล้มอะค่ะ
Oi. Helt inntil. Beina enda mer. Det er ikke nok. Å ja. Skal se. Mm, det.
Mm.
โอเคค่ะ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องให้ดูหิมะ ข้างในไม่มีอะไรให้ดู <laughs> สวยไหมคะ หิมะตกแล้วสวยน่าดูเลย สว่าง เดี๋ยวจะออกมาเดินสักหน่อย โอ้ ถนนคนเดินอ่ะ ไม่เกตน่ะ ท่วมเข่าเลยค่ะ แล้วเดินนี่ท่วมเข่าเลย ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกสองอาทิตย์ ก็จะกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งมาเช็คค่ะ กลับมาจากโรงพยาบาลค่ะ จะขึ้นลิฟต์ไปถึงบ้านแล้วก็คงจะไปนั่งสบายๆหน่อย มาจากโรงพยาบาลแล้วก็จะกลับบ้านพักผ่อนค่ะ
Bare luft litt på det, da.
โอ้ยสู้โอ้โอเค
Men det med seksti grader, skulle den stå på om natta, eller skulle jeg låse om natta?
Ja.
Hæ?
Låse om natta, ja.
Jeg låse om natta.
Låse om natta, fordi om natta jeg har ikke kontroll. Jeg kan
Nei.
litt sånn.
Ja.
Sånn. ลงมาถึงก็ขอแห้งค่ะ ซูโรกับน้ำแข็งค่ะ เอาไปให้แก